ขอร้องขอร้องล่ะได้โปรด ได้โปรด
ยิงได้ไงอ่ะ
อนันตปัจชยเยอปาติเทเท
อุ้ย
เอาละฮะสวัสดีทุกๆคนนะครับผมลุงป้าน้าอาพี่ป้าลุงน้องลุงนานเหลนหลนทุกคนนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GAZX2 นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมา test แคลน EXP นะฮะแต่ผมจะไม่เล่นเองนะทุกคนนะเพราะว่าวันนี้นะครับผมจะให้พี่บิ๊กกี้ X2 นะฮะแห่ง PS Perfect Shot ของเรานั่นเองนะครับผมเป็นคนเล่นให้นะฮะจะสุขขนาดไหนไปดูกันเลยครับน้องๆ พี่เอครับ
ครับพี่
ที่นัด test clan ไว้อะพี่ผมที่คุยว่าจะเข้า EXP อะครับ
ใช่เหรอ
พี่เอ็กว่างไหมอะ
ตอนไหน
ก็พี่เอ็กบอกผมเลยว่าวันนี้เนี่ยนัดกันเนี่ยบ่าย 2อะพี่โอ้โห
ไม่ว่างอะตอนนี้
โอ้
มาได้อยู่พี่นะ
อะไรอะมาขอ test หน่อยดิตั้งใจมากวันนี้ไปซ้อมมาดีมากเลยผมบอกเลยว่าซ้อมมาดีมากพี่เอ็กผมตั้งใจมาก
ใช่เหรอพี่
รับประกันได้ว่าพี่เอ็กไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับวันนี้ผมแน่นอนพี่เอ็ก
ต้องลง stream มาด้วย
โหจัดหน่อยดีจัดหน่อยขอที่นึงขอตั้งใจมากผมตั้งใจมากจริงๆวันนี้
ได้ได้ มามา
มาเลยมาเลยพี่เอ็กเข้า
มาใครจะสร้างพี่ให้ใครสร้าง
เดี๋ยวผมสร้างเองเดี๋ยวผมสร้างเองพี่เข้ามา
ไม่ ถ้าจะ test clan จริงจังของผมนี่คือ จะเป็นสองเกมแรก Desert นะพี่แล้วก็ลูกซองแล้วก็ MP40 แล้วก็ A ดับนะ
ได้เลยครับ ตามนั้นเลยตามพี่เอ็กเลย
อะพี่ได้ทุกปืนแล้วเหรอ
นี่ได้ทุกปืนแล้วผมไปฝึกมาแล้วผมบอกแล้วรับรองเลยว่า พี่เอ็กไม่ผิดหวังแน่นอนโอเคพี่เอ็กพร้อมยังพี่
เข้ามาแล้วเนี่ยพี่เข้ามาในห้องแล้วเนี่ย
เอามาเลยครับผมพร้อมแล้วผมกดเลยนะ
Let's go
โอเคครับผมลุยเลยครับ พี่เอ็กโดนผมแน่ผมบอกเลยผมไปฝึกมาดีมาก
ใช่เหรอ
ผมได้ รับวิทยายุทธมาจากท่านบิ๊กิ X2 จาก PS
<laughs>
ถ่ายทอดวิทยายุทธให้ผมผ่านทางรูตูด
เกินไป
แต่รอบนี้ผมบอกเลยว่ามันจะไม่เหมือนเดิมพี่
พี่เกสยิง snipe เป็นเหรอผมยังไม่เห็นพี่เกสยิง snipe เป็นเลย
เฮ้ยผมหัดมาแล้วพี่โอ้คนเรามันก็เปลี่ยนกันได้ มันต้องใช้เวลาหน่อยเพื่อเปลี่ยนกันได้พี่
ว่าเวลาไหนไปปลุกผมมาเวลาไหนไปซ้อม นี่ผมจริงเลยปะเนี่ยพี่
เอาจริงเลยพี่ขอเข้มๆเลย
อ่าอ้าว
พี่ระวังหัวแตกนะเพราะว่าผมบอกเลยว่าผมแม่นมาก
70เลยนะผมมาแล้วกันนะ
เดี๋ยวผมขอนั่งจิบเช้าหนึ่งแล้วกันนะ ชิวๆละกัน
ไหนเนี่ยพี่แก๊สอ่ะ
ไม่บอกหรอกมันเป็นสูตรผมเป็นสูตรผม
โอ้ นู่นนู่น ทำไมแต่งตัวแปลก
เฮ้ยช่วงนี้ผมไปรับวิชาถ่ายทอดมาจากท่านบิ๊กกิ X2
ๆใช่เหรอ
แห่งPSใช่พี่
ปกติพี่แก๊สจะใส่หัวคาบุกิพี่เหรอ
เฮ้ยผมเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้คนเรามันเปลี่ยนกันได้
อุ้ย อุ้ย อุ้ยว่าไวอยู่เก่งแค่
ยังไงพี่เอ็กยังไง
เฮ้ย
พี่เอ็กอ้าวพี่เอ็กหัวแตกอะครับ โอ้
เฮ้ย
ยังไงผมพอจะได้ไหมครับพี่ ระดับผมนี่พอจะ มาเป็นลูกแคน EXP ได้หรือเปล่าครับพี่เอ็ก
เฮ้ยต้องดูก่อนว่าฟุกหรือฝีมือเมื่อกี้นี้
เอาได้เลย
ดีเซลอีกเกมหนึ่งพี่
ถ้ายังไม่ไว้ใจกันนะครับผมก็จะแสดงความสามารถที่แท้จริงให้พี่เอ็กได้เห็นแล้วแหละ
เฮ้ย หัวเฉยระยะประชิดด้วยยิงยากนะระยะประชิดเนี่ย มีท่าด้วยเหรอ
ปกติผมก็แบบนี้พี่เอ็ก
ฮะมันแปลกๆกันเนี่ย
ไม่แปลกแปลกเปิดอะไรปกติผมแบบนี้เลย คนเรามันก็พัฒนากันได้ ดี
ไม่เข้าหัวด้วยเหรอ
เอาดี ผมฝึก
จุกเกิร์อะ
โอ้โห
มา
เมื่อกี้ผมแหลกอะพี่เอ็ก
ฟุกแน่เลยเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม
เชี่ยแย่แล้ว
ก็นึกว่าก็รู้ก็นึกว่าของจริง นึกว่าพี่เกตไปฝึกมาแบบ
โอ้โหไม่ได้หรอก
ข้ามขั้น เฮ้ย
หัวนิดหน่อยของหัวนิดหน่อย
อุ้ย
หัวหน่อยพี่เอ็กครับ อ้าว
มา
เฮ้ย <laughs> เกินไป
อืม
เกินไปพี่เอ็ก
อืม
เกินไป
แก๊ส
พี่เอ็กไม่
แต่ว่าก็เห็นอยู่ได้หลายช่องหลายๆคนเขาก็แบบพัฒนาแป๊บเดียวเป็น
ได้ละไม่ได้ละ
แต่เป็นงานเลยอะ คมแบบ ตึงเลย
เอาเลยผมเอาจริงละ แต่ว่าผมก็จะเหนือชั้นกว่านิดนึง เอ้า
นิดเดียวเป็นไง
ชิบหาย เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
ต่อไป MP40
กูได้เข้าไปเนี่ยบิ๊กมึงอย่าพากูแพ้นะผมปิดไมค์นะทุกคนผมปิดไมค์แล้วเอ็กโอ้ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยแม่งกูสามโมงตั้งเยอะแล้ว
หาพี่แก๊สอย่างเงียบ
ผมมาแล้วพี่ เมื่อกี้
เอา MP40 ไม่มีเอาเป็นทอมสันก็ได้พี่
ผมไปตั้งสติเอาจริงมา
อะไรเนี่ยแป๊บเดียวเองอะ
พี่ต้องให้ผมผ่านแล้วแหละ
ก็เหลือ10
พูดเยอะแล้วก็เจ็บหัวไปปลูกผมมา ปวดหัว
หมดหมดไปกี่บาทพี่
หมดไปประมาณ
อุ้ย
400,000 กว่าบาทนะครับพี่ หัวหรือเปล่า หัวหรือเปล่าโอ
เฮ้ย้
พี่เอ
อุ้ยผิวเท่าไหร่
อาจาร เป็นไงพี่
พิ้วเกินอ่ะ
พอจะได้ไหมครับ step แบบนี้
ไม่ได้สวนเลยอ่ะแต่ MP ผมไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่อ่ะ
พอจะเปลี่ยนจาก GAZ-HiYHUM เป็น GAZ EXP ได้ไหมฮะ step ประมาณนี้ครับ
อ๋อมา ถ้าพี่ชนะผมได้นะมาเลย
พี่พูดแล้วนะห้ามคืนคำนะผมบอกไว้ก่อน
โอเคเอาชนะผมไม่ได้ก่อน เฮ้ย
พอดีผมไปปรับปุ่มใหม่มาฮะ
ห่วย
ผมก็เลยเรียนรู้กับเขามา นี่เขาบอกว่าเนี่ยห้ามไปบอกใครนะพี่เอ็กแต่ว่าถ้าเกิดพี่เอ็กยอมให้ผมเข้า
ใช่เหรอ
clan อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคพี่เอ็กก็ได้
มาอยากจะเห็น
คือจริงๆอ่ะจริงๆแล้วเขาห้ามบอกใครนะพี่เฉพาะแคน PS เท่านั้นที่สามารถทำได้พี่ เทคนิคประมาณแบบเนี้ย
เอาพี่แก๊สอยู่ในการพีเอสแล้วเหรอ
ยังพี่ผมอยากอยู่ EXP มากกว่าไงใจผมอยู่ EXP พี่ทั้งกายและใจ
ตึงแท้
แต่ว่าผมอ่ะแบบเป็นคนสนิทไงเขาก็เลยแบบบอกเทคนิคในการเล่นมาอันนี้เป็นความลับสุดยอดของพีเอสเลยนะพี่ พี่ห้ามไปบอกใครนะพี่เอ็ก
ได้เลย อุ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเชียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
อ้าแต่อัดตัวว่ะโอ้ยแต่เข้าหัวพี่แก๊สหลายรอบแล้วไม่ตายอ่ะสองรอบแล้วว่ะ
แย่แล้วแย่แล้ว
ต่อไป เอดับ เนี่ยผมอยากเห็นมากไงเอดับเนี่ยพี่มา
เก็บแล้วครับเก็บแล้ว
เอพี่มา มา
เอาเลยนะพร้อมนะ
ขอดูหน่อย
ได้เลยครับ นี่เอดอบนี่ผมไปเรียนอยู่ที่เขาเหรียญซานมานะพี่
Nope.
เชี่ยชิบหายแล้ว อย่านะ
นะพี่ ผมตัวตึงพนมเปญ
อย่าแพ้นะนี่กูจ่ายไปเยอะมากเลยนะอย่าแพ้นะอย่าแพ้นะอย่ามาแพ้นะ ไม่ถึงจ่ายซื้อ item ในเกมเพื่อที่จะมา test clan พี่
แก๊สพี่แก๊สคุยกับใคร
เพียกับอ้าวโอ้โห
อุ้ย
เป็นยังไงพี่เอ็กซ์จังหวะเมื่อกี้นะผมสะบัดเมาส์ด้วยความแรง 45 องศาแคลอรี่
เฮ้ย พิ้วเกินว่ะพี่ ใช่เหรอวะไอ้ดับผมโนวันโนก็อตเลยผมไม่น่าแพ้เนี่ยแพ้พี่แก๊สได้ยังไงเนี่ย
ผมไปเรียนทักษะมา
เสียตังค์ปะเนี่ย
แป๊บๆเป็นเลยจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์ไป
จบไม่ได้สักที
อย่าชิวขนาดนั้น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  เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้นะต้องตั้งใจนะบอกตัวเองบอกตัวเองต้องตั้งใจสู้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  เราทำได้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 
ไปแล้วพี่ ตึงนะผมตึงก่อนนะตอนเนี้ย
บอกกันนะถ้าเกิดแพ้ไม่จ่ายนะ ปึ๊บโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
นิดเดียว
ไม่ตายเหรอพี่
ไม่ตายพี่ไม่ตายเมื่อกี้ผมใช้วิชาแยกเงาอ้าวโอ้
เฮ้ย โห
number one number god ยืนหนึ่งยืนตึงตัวเต็งตัวตึงครับผม
เฮ้ยพี่ damage เข้า284แต่ไม่ตาย Desert เลย Desert เลยโอ้โห
โอ้โห ผมว่านะงานเนี้ยเสียแก๊สยืนตึงยืนหนึ่ง no god no one แน่นอนครับผม
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะ
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยครับอีกแค่สองเกมเท่านั้นผมก็จะไป
พี่แก๊ส สเต็ปมันคุ้น
เล่นเองเลยเนี่ยผมโอ้โหสู้ตายมากตอนนี้สู้ตายมากพี่ คือบางทีจังหวะมันเล่นไงพี่เกมมันเหมือนกันไงบางทีเวลาขยับตัวขยับอะไรเงี้ยมันก็จะคล้ายๆกันหมดแหละพี่
ๆเห็นมันเข้าหัวแล้วมันไม่เข้าเฉยวะ
เอาโอ้
เฮ้ย
number one number god number one number god โอ้ยอย่างนี้เอาไป5,000เลยน้องชายเมื่อกี้เนี่ยผมยิงด้วยจิตวิญญาณแห่งวงการ Free Fire
ต้องกดไม่ค่อยติดอ๋อแต่แล้วจะแพ้ทีไรกดไม่ค่อยติดทุกที
ขอร้องละขอร้องละ ขอร้องละครับ
โอ้โห
โอ้ย
หัวเต็มๆเลยนะจริงอ่ะเมื่อกี้เนี่ยพี่โอ
65 แล้วเหรอ้ โอ้พี่เอกถ้าเกิดผมไม่ผ่านผม test ใหม่ได้ไหมอ่ะไม่ได้ละไม่ได้ละอย่างไม่ได้ละอย่างไม่ได้ละอย่างไม่ได้ละผมต้องได้รอบนี้แหละผมตั้งใจละ
หลอก รู้เรื่องนะเนี่ยพี่แคทเนี่ย
ผมแบบเรียนรู้เร็วไงพี่เอ็กคนเรามันบางทีมันเรียนรู้เอ็นดูแบบว่า IQ สูงอะพี่ โหนี่ทำอะไรกันเนี่ย
ฮะอะไรนะพี่แคท
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าแบบ เราทำอะไรกันสองคนอะทำไมเราถึงแบบโอ้โหแบบเราทำไมเราเก่งกันจังเลยอะพี่
อ๋อ
โอ้โห
มา มา
เชี่ยชิบหายแล้ว
แก๊สเหรอ
ชิบหายแล้วไหมนะพี่ขอร้องล่ะขอร้องล่ะขอร้องล่ะ
ต่อไปปืน ทอมสันโอ้โหทอมสันผมแพ้พี่แก๊สสองเกมเลยว่ะ ใช่พี่แก๊สป่ะวะ
โอ้โหพี่ผมเล่นเอง
พี่แก๊สใส่หัวคาบุกิมาเล่นแต่ผมเออโอเคมันยังเป็นแบบเป็นสไตล์พี่แก๊สไง
เฮ้ยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหม ได้ไหม
มา
ได้ไหมจังหวะนี้ ผมบอกเลยว่าเป็น ทักษะของ
ลองหัวแตกนะพี่
ระดับ
มา เฮ้ย
เฮ้ยโห นิดเดียวอีกดอกเดียว อีกดอกเดียว ขอแค่หัวเดียวละขอร้องละ
ยาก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 
ขอร้องละขอร้องละ ขอร้อง ขอร้องละได้โปรด ได้โปรด ขอร้อง อีกแค่เม็ดเดียวเฮ้ย หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดแล้ว โอ้ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากลุ้น ได้ไหม ใช่เปล่าเย้
เฮ้ยเอาเฮ้ยยิงได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
เป็นยังไงพี่เอกเห็นไหมผมบอกแล้วว่าพี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
พี่แกฟังผมนะผมว่าพี่ไม่ได้เล่นเอง
เฮ้ยพี่
พี่แกไม่ได้เล่นเอง
ผมเล่นเอง
ผมรู้เลยว่าใครเล่นคนเนี้ยผมรู้เลย
ผมเล่นเองพี่เอก โอ้ยพี่เข้าใจผิดแล้ว
รู้จัก
ผมเล่นเองพี่ผมบอกเลยว่าคนเรามันก็ฝึกกันได้แหม
อืม พี่ ไม่
พี่แค่เข้าใจผิดเฉยๆมันเป็นทักษะแบบขั้นสูงไง
พี่แก๊ส พี่แก๊ส พี่แก๊สจะใช้หัวคาบุกิตอนเล่นกับผมมาทุกครั้งที่มาเล่นอ่ะจะใช้หัวคาบุกิและการแต่งตัวอย่างเงี้ยไม่ใช่ผมว่าน่าจะเป็น
ชุดมันก็เปลี่ยนได้ไม่ใช่พี่บิ๊กเขาอยู่กรุงเทพตอนนี้ช่วงนี้ติด
พี่บิ๊ก
งานหนักมากพี่เอสคือคนเรามันเปลี่ยนกันได้พี่จังหวะการยิงบางทีเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันหมดพี่คิดไปเองพี่คิดมาก
ไม่ ไม่พี่คือสไนพี่คมเกินไปไม่น่าใช่พี่แก๊สเล่น
พี่เฮ้ยพี่แก๊ส
เฮ้ยอะไรบิ๊กมาทำไมเนี่ย
แก๊สไม่น่าจะใช่ได้พี่บิ๊กมา
ผมออกไอดีพี่เลยนะเล่นเสร็จแล้วอะ
บิ๊ก โอ้โหน่าชัดเจนเลย
ออกไอเดียอะไรวะ
ชัดเจนเลย
ออกไอเดียอะไร
แก๊สไม่ได้โอ้โหทำกันอย่างนี้
โอ้ยบิ๊ก
ไปแล้วนะพี่
เอาอีห่า เอา
โอ้
ทิ้งกูแบบนี้เลยเหรอ
ตายแล้ว
อะไรเนี่ยโอ้โหกำลังเท่เลยอ่ะ โอ้โหเสียใจ
แก๊ส แก๊สหลอกเรา
ผมกำลังเท่เลยครับพี่บิ๊กครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย
ผมว่าแล้วไม่ใช่แต่ดูจากการแต่งตัวแล้ว
เฮ้ย คือให้ผมมีความสุขกับการแบบว่าได้มโนโอ้โหก็ไม่ได้อะไรวะไม่เป็นอย่างที่คุยกันไว้เลยนี่หว่า
ผมรู้ พี่เอาจริงนะผมรู้ตั้งแต่สองสามเกมแรกแล้วดูจาก step การตั้งแล้วบอกแล้วน่าจะไม่ใช่พี่แก๊สแน่นอน
จริงเหรอ
พี่แก๊สไม่น่าจะฝึกไวขนาดนี้
อะไรจะรู้เร็วขนาดนั้นนะโอ้โหพี่เอกเนี่ย
อืม
เกินไปอ่ะใช่เหรอพี่เอกรู้จริงเหรอ
หลอกหลอก ใช่เพราะผมเคยโดนหลอกมาแล้วรอบหนึ่งแล้วเจแนนกับพี่บิ๊กอะ
โหรู้ได้ไงวะ โหน่าจะรู้ได้เลยโอ้โหเซ็งเลยอ่ะเซ็งเลยอ่ะโอ้โหเสียใจว่ะโอ้โหผิดหวังสุดๆเลยโอ้ไปแล้วเบื่อ
โอ้โห <laughs> โอ้ยจุกเก่งแค่
พี่
เฮ้ย
เอกอ้าวพี่เอกหัวแตกอะครับ เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าโอ้พี่เอก
เฮ้ย